สวัสดีครับ Care na' Farm ครับ Care na' Channel ของเฮาครับ เก็บเอ่อสิได้เก็บเห็ดมื้อแรกครับมื้อนี้ ในรอบนี้ครับผม มาเบิ่งกันว่า หน่อยหลายส่ำใด ว่าดอกหรือว่าเห็ดที่เกิดก่อนก็สิได้เก็บออกครับ สองคู่เฮียงกันก็ได้เก็บครับผม เก็บครับ ดอกใดน้อยเขาก็จงไว้ครับผมเก็บมื้ออื่น ครับ ได้ ได้ส่งแล้ว ใหญ่แล้วก็เก็บขายครับมื้อนี้ ครับมีทรงซาลาเปาอยู่ครับผม แต่ก็บ่หลายครับ จะเป็นเพราะว่าเกิดที่ครับเห็ดเกิดที่ก็แย่งอาหารกันครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เกิดที่ก็เก็บคือเก่าครับดอกน้อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม Care na' Channel Care na' Farm ของเราครับผมสวัสดีครับ